ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านสบป่อง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่ หก ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสาม คน ระดับปฐมวัย ยี่สิบสาม คน ระดับประถมศึกษา หกสิบ คน มีบุคลากรทั้งหมด สิบสอง คน โดยมีนางรสลินทิยานันท์เป็นผู้บริหารสถานศึกษา และมีครูบุญสมเทิดชูสกุลชัย เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ จากการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนบ้านสบป่องไม่มีนักเรียนที่ติดยาเสพติดและอบายมุข และไม่มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ดังนั้นจึงมีนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการให้ความรู้ด้านยาเสพติดแก่นักเรียนเป็นประจำอยู่เสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนบ้านสบป่องได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สี่ต้องสองไม่ สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียน อีกทั้งยังได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า มาตรการดังนี้ การดำเนินงานมาตรการด้านการป้องกัน มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีการจัดห้องเรียนสีขาวจำนวน สาม ห้อง คือชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินระดับดีเด่น มีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวเป็นประจำทุกเดือน โรงเรียนได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีผลการดำเนินงานตามนโยบาย โดยจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งมีการสอดแทรกความรู้เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตรเสริมให้นักเรียน โดยมีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดำเนินงานมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านสบป่อง ได้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคนมีการคัดกรองนักเรียนทุกชั้นเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนอยู่ในกลุ่มปกติร้อยละหนึ่งร้อย มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบแคตตัส ภาคเรียนที่หนึ่ง รายงานครบ หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่สอง รายงานครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การดำเนินงานมาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านสบป่อง มีนโยบายการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยมีกระบวนการด้านการรักษา เป็นไปตามขั้นตอน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูที่ปรึกษา พบว่าไม่มีนักเรียนกลุ่มเสพและกลุ่มเสี่ยง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังสภาพปัญหาพฤติกรรมนักเรียน มีการประสานตรวจสอบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนบ้านสบป่อง เป็นโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนบ้านสบป่องได้จัดกิจกรรมจิตสังคมบำบัด เพื่อปลูกฝังให้มีจิตสำนึกรักตนเอง เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น เช่น จิตอาสาที่ทำเพื่อสังคมด้วยความสมัครใจ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ กิจกรรมห้องสมุด กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันภาษาไทย วันงดสูบบุหรี่ วันต่อต้านยาเสพติด วันปีใหม่ และวันเด็ก อีกทั้งยังมีการดำเนินงานให้คำปรึกษา เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับยาเสพติด ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง การดำเนินงานมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านสบป่อง ดำเนินงานตู้แดงเสมารักษ์ จัดทำขึ้นเพื่อรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ดำเนินการตามโครงการสถานสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชน สามารถดำเนินการร้องเรียนปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน ผ่านช่องทางต่างๆ โดยผ่านทางตู้แดงเสมารักษ์โดยตรง เพจของโรงเรียน เฟซบุ๊ก โรงเรียน โรงเรียนบ้านสบป่องได้มีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ โดยมีครูบุญสมเชิดชูสกุลชัย เป็นผู้รับผิดชอบและให้คำปรึกษาแก่นักเรียน นักเรียนสามารถขอคำปรึกษาจากครูได้โดย เขียนปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเอง หรือพบปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อน เพื่อนำมาใส่ตู้เสมารักษ์ โดยข้อมูลจะถูกเก็บเป็นความลับ และคุณครูที่ปรึกษาจะหาคำแนะนำนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยทำบันทึกข้อมูลเพื่อจัดเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้อย่างถูกวิธี การดำเนินงานมาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านสบป่อง ได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานระบบบริหารจัดการดังนี้ กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์แผ่นดินเอาชนะยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน โดยไม่เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐานนำไปสู่ความยั่งยืนของการแก้ไขปัญหา มีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดเข้าสู่โรงเรียน และมีห้องปฏิบัติงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยสภานักเรียน ครู และนักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กนักเรียนสร้างเครือข่าย สร้างความเข้มแข็งให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านสบป่องได้จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับสถานศึกษาในสังกัดเดียวกัน หก โรงเรียนด้วยกันคือ หนึ่ง โรงเรียนบ้านใหม่ สอง โรงเรียนบ้านกุงไม้สักมิตรภาพที่ เก้าสิบแปด สาม โรงเรียนบ้านน้ำเพียงดิน สี่ โรงเรียนบ้านห้วยเสือเฒ่าเจ้ากอแก้วอุปถัมภ์ ห้า โรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอน และ หก โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบเก้า และทางโรงเรียนได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภายนอกคือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านกุงไม้สัก สถานีตำรวจภูธรเมืองแม่ฮ่องสอน และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรจังหวัดแม่ฮ่องสอน โรงเรียนมีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการบูรณาการการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน อาทิเช่น การร่วมมือกับสถานีตำรวจอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนในการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด มีตำรวจแดมาสอนเกี่ยวกับยาเสพติดทุกวันพฤหัส มีการประเมินผลและรายงานผล ต่อหน่วยงานต้นสังกัด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านสบป่องได้กับปรับพฤติกรรมนักเรียน โดยครูที่ปรึกษาจะดำเนินการคัดเลือกหัวหน้า ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม พร้อมทั้งแกนนำนักเรียนทั้งสี่ฝ่าย ร่วมทำคติพจน์ประจำห้องเรียน ได้รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง พร้อมทั้งการบันทึกการปฏิบัติงาน มีการจัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาวไว้หน้าห้องเรียน การดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านสบป่อง โดยใช้รูปแบบการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด ไม่ใกล้ชิดอบายมุข โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน P-Student Model เคียงคู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ใช้เทคนิคการบริหารแบบ พี ดี ซี เอ เป็นแนวคิดในการพัฒนาศักยภาพให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน เน้นการดำเนินงานอย่างมีระบบ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และใช้หลักทรงงานของสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรคือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มายึดเป็นแนวทางในการพัฒนานักเรียน ให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุข ตาม Peace Student Model เคียงคู่กับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล และมีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้รับการประเมินรับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนปลอดบุหรี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาว และโรงเรียนบ้านสบป่องได้ผ่านการประเมินรอบห้าจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน ประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรเอกชน ส่วนในระดับผู้บริหารนั้น ได้รับรางวัลครูดีศรีสกสคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเสาเสนาคุณาทาน รางวัลความมั่นคงที่รับรองการทำความดี รางวัลเป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี และได้รับเข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่ได้มาประเมินโครงการและให้ข้อเสนอแนะ เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนต่อไป ขอขอบคุณค่ะ